Dr.Jill แบรนด์ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าชั้นนำ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผลิตภัณฑ์ลดเลือนฝ้า กระ จุดด่างดำ ตอกย้ำความสำเร็จของผลิตภัณฑ์ DrJill Advanced Anti-Melasma จัดงานสุดพิเศษ เพื่อเฉลิมฉลองการได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ จากบริษัทแกลสโฟเซในฐานะ No1BuyerofGatulineSpotLightforSkincare ประจำปี 2024 พร้อมเชิญเซเลบริตี้ชื่อดัง คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี พรีเซนเตอร์ของแบรนด์ เป็นผู้รับมอบรางวัล ภายในงานยังได้รับเกียรติจากคุณทับทิมอัญรินทร์ธีราธนันพัฒน์และคุณไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ และผลลัพธ์ที่น่าประทับใจจากการใช้ DrJill Advanced Anti-Melasma อีกด้วย
ค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะเป็นการฉลองความสำเร็จนะคะที่ทาง Dr.Jill ของเรานะคะได้ทำครีมทาฝ้า แล้วเราก็มียอดขายมากกว่า 2 ล้านหลอดนะคะประสบความสำเร็จอย่างมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวพิสูจน์ของสำหรับยอดขายนะคะก็คือการที่เราได้สั่งซื้อสารสกัดชื่อ GatulineSpotLight ซึ่งเป็นสารสกัดออร์แกนิกปลอดภัยแม้กระทั่งคนท้องเนี่ยนะคะในการทาดูแลตัวเองเนี่ยคือเราบอกว่าเราคืออันดับหนึ่งค่ะอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้ววันนี้คือการฉลองความสำเร็จนะคะวันนี้ทาง โรงงานเองเขาก็บินมามอบรางวัลให้ถึงประเทศไทยเลยนะคะแล้วเราก็เลยอยากจะบอกคนว่านี่คือความสำเร็จที่แท้จริงที่ไม่ได้มาจู่ๆเอาอะไรมาพูดแต่นี่คือความสำเร็จที่เห็นด้วยกับตานะคะแล้วก็เป็นความสำเร็จที่เป็นที่ยอมรับนะคะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะยังไงอยากจะขอบคุณทุกๆลูกค้าทุกๆคนนะคะขอบคุณมากๆเลยที่คอยซื้อแล้วก็ซื้อซ้ำเยอะมากเลยนะคะขอบคุณทุกรีวิวที่มาอย่างจริงใจมาอย่างกระหน่ำนะคะแล้วก็ขอบคุณทางโรงงานด้วยนะคะที่บินมาถึงประเทศไทยให้กับเราแล้วก็อยากขอบคุณในส่วนของ Dr.Jill ด้วยนะคะที่ทำให้ผมได้มีโอกาสร่วมวิจัยนะคะแล้วก็ทำสินค้าดีๆออกมาครีมทาฝ้า Dr.Jill ตัวนี้ออกมาค่ะสำหรับการร่วมวิจัยของบุ๋มเนี่ยบุ๋มไม่ได้แค่เอามาทดลองทาหน้าอย่างเดียวแต่บุ๋มอะบินไปถึงโรงงานเลยค่ะไปนั่งดูผลการวิจัยดู paper ของเขานะคะแล้วก็ดูการทดสอบของเขาด้วยค่ะกว่าจะได้เนื้อครีมนะคะกว่าจะได้สิ่งที่เราถูกใจออกมากว่าจะได้ราคาที่ประชาชนคนไทยทุกคนจับต้องได้บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายใช้เวลาคิดค้นแล้วก็ดูแลตรงนี้ process ตรงนี้ประมาณ5ปีเต็มนะคะจนกระทั่งได้สินค้าออกมาแล้วบุ๋มก็ทดลองเองตั้งแต่ตอนท้องน้องอเล็กซ์ด้วยค่ะนะคะตั้งแต่ท้องอเล็กซ์นู่นเลยนะจนกระทั่งตอนนี้อเล็กซ์2 ขวบกว่าแล้วนะคะจะ3 ขวบแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็มาจนถึงน้องอาเธอร์ก็ใช้มาโดยตลอดนะคะเพราะว่าเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำเป็นปัญหาที่คนไทยส่วนใหญ่ในประเทศไทยเจออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแบบดีดีตลอดเลยค่ะส่วนใหญ่บอกคือเอ้ยไม่แพ้เลยก็แหงล่ะเพราะว่าขนาดคนท้องใช้ยังไม่แพ้เลยนะคะแล้วก็มีใบรับรองทุกขั้นตอนด้วย เพราะว่ามันคือสารสกัดออร์แกนิกค่ะ เราหายากมากเลยนะคะ สารสกัดออร์แกนิกที่สามารถใช้ได้และคุณน่ะก็จะเห็นผลลัพธ์ได้จริงๆว่าผิวหน้าของคุณน่ะฝ้ากระจุดด่างดำลดเลือนได้เยอะมากเลย และที่สำคัญสามารถกลับมาออกแดดประเทศไทยได้อีกอ่ะมันไม่มีอีกไหนตัวไหนอีกแล้วค่ะที่เราจะเจอแล้วก็ใช้ได้อย่าง happy นะคะ โดยที่ทุกคนเนี่ยรีวิวแล้วรู้สึกว่าอุ้ยใช้ได้ดีจริงแม้กระทั่งพี่เลี้ยงน้องอเล็กซ์บุ๋มจับใช้ด้วยนะ คือเขามาจากไร่ข้าวโพดอันนี้ต้องพูดกันตรงๆ แล้วหน้าเขาเป็นฝ้าเหมือนแบทแมนเลยค่ะ แล้วพอเขาใช้ตอนนี้เขา happy มากๆเลย จนถามว่ามีอีกไหม <laughs> ทุกคนจะถามคำนี้มีอีกไหม แล้วเวลาไปไหนทั่วประเทศไทยนะ เราเจอพ่อค้าแม่ค้าที่ยืนอยู่หน้าเตาอะค่ะ หน้าเตาเจอแสงแดดที่ขายของรถขายของอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาบอกว่าเฮ้ย ไอ้ฝ้ากระแดงๆดำๆที่เป็นสีต่างๆ ทั้งน้ำตาลทั้งดำทั้งแดงทั้งกระเล็กกระใหญ่ทั้งฝ้าปื้น มันลดลงจริงๆ แล้วผู้ชายเองอะค่ะที่เป็นคนขับรถน่ะเขาก็อยากหล่ออยากสวย เพราะบางทีเขาเป็นฝ้าฝั่งเดียวค่ะ เพราะขับรถนานๆพี่ขับแท็กซี่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นฝ้าฝั่งเดียว ตรงเนี้ยขึ้นจริงๆ เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาใช้แล้วเขามันได้ผลกับเขาจริงๆ เขาเลยรู้สึกว่าอยากขอบคุณเดินมาเจอบุ๋มนะเขาจับมือขอบคุณนอกเหนือจากถุงยังชีพแล้วอ่ะยังขอบคุณเรื่องครีมทาฝ้าด้วยนี่คือสิ่งที่เรา happy มากเรารู้สึกดีใจที่ได้ทำสินค้าดีๆอย่างนี้ออกมาค่ะคือเวลาบุ๋มไปลงพื้นที่หลังๆอะค่ะดิฉันต้องนอกเหนือจากสบู่แล้วนะคะอันนี้พูดกันใจๆเลยนะคะที่มีคนถามถึงก็คือครีมทาฝ้า Dr.Jill เนี่ยแหละค่ะที่กลายเป็นว่าตอนนี้เริ่มติดตลาดแล้ว แล้วกลายเป็นว่าแม่ๆทุกคนเจอหน้าปุ๊บมีไหมลูก ขอหน่อย อะไรอย่างเงี้ยนะคะดิฉันก็เอาไปแจกค่ะ เพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าเขาติดใจแล้วเดี๋ยวเขาซื้ออีกค่ะ <laughs> แล้วก็ได้ผลจริงๆด้วยค่ะทำให้เรายอดขายใน2 ปีที่ผ่านมาก็คือทะลุ2 ล้านหลอด2 ล้านกว่าหลอดแล้วค่ะ happy มากๆค่ะ ก็สำหรับครีมทาฝ้า Dr.Jill นะคะ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่เห็นค่ะว่าบุ๋มได้ให้แม้กระทั่งพี่ไทยแล้วก็น้องทับทิมซึ่งเป็นคนที่ต้องลงพื้นที่เหมือนบุ๋มจริงๆใช้ ทุกคนก็เห็นค่ะว่าบุ๋มเองลงพื้นที่ทุกๆวันนะคะ แล้วก็ยังผิวหน้ายังได้แบบนี้อยู่ดังนั้นคุณเชื่อมั่นได้เลยค่ะว่าครีมทาฝ้า Dr.Jill เห็นผลและได้ผลและดีกับผิวของคุณจริงๆนะคะ สำหรับยังไงก็ตามใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยของเราค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่มีใบรับรองทุกอย่างทุกคำพูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นสารสกัดออร์แกนิกนะคะ หรือว่ามีผลการวิจัยยังไง คนท้องใช้ได้ยังไง ทุกอย่างมีใบรับรองหมดเลย ดังนั้นสามารถใช้ได้อย่างมั่นใจ เหมาะกับผิวคนไทยทุกคน ใครอยากมีผิวที่สวยใสนะคะ ไร้ฝ้ากระจุดด่างดำ คุณสามารถใช้ได้เลยค่ะ ครีมทาฝ้า Dr.Jill ยังไงฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าทับทิมเป็นคนที่ได้ลองใช้ Dr.Jill ก่อนพี่ไทยแล้วก็เราเห็นในเรื่องของผลลัพธ์ที่เราพึงพอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันตอบโจทย์สิ่งที่สำหรับคนทำงานที่ต้องเจอแดดแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าฝ้ากระจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่า สิ่งที่ เราประทับใจเราส่งต่อให้กับพี่ไทด์ดีกว่า น่าจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เขาด้วยเหมือนกัน ด้วยความที่แบบพอเป็นผู้ชายที่ต้องการอะไรง่ายๆ แค่ครีม Dr.Jill หลอดเดียวอะค่ะ Anti Melasma Cream เนี่ยหลอดเดียวก็คือเอาอยู่แล้วดูแลได้ง่ายๆเลยแค่หลอดเดียวก็เลยส่งต่อให้พี่ไทด์
เขาแนะนำ และเขาก็เอาชื่อบุ๋มปนัดดามาอ้าง ว่าบุ๋มมันยังใช้เลยนี่ของพี่บุ๋มนะ ก็รู้สึกว่าบุ๋มเขาก็ ออกพื้นที่เหมือนกับเราทำไมหน้าเขายังใสกระจ่างอยู่ไม่มีอะไรเลยยังเหมือนเดิมเป๊ะเราก็เริ่มที่จะ เอานะ แหมคนอื่นแนะนำเราจะไม่เคยใช้แต่คนนี้แนะนำทำไมเราจะไม่ใช้ล่ะ เราก็ลองใช้ดู
ได้ใช้ พี่ไทยชอบดูแลเรื่องสุขภาพส่วนใหญ่จะเน้นด้านการออกกำลังกายมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่ามาในเรื่องของความงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นสายลุยที่แบบว่าไม่แตะเรื่องความงามอะไรแบบนี้เลย เราก็เลยต้องเสริมตรงนี้ให้ <laughs> เอามันมีอะไรที่แบบดีๆก็แนะนำค่ะ
ครับ
ก็คือพอได้ใช้แล้วมันโอเคไหมเพราะแดดประเทศไทยค่อนข้างที่จะแบบโหดร้าย
โอเคไหมคะ
โอเคครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่ได้ไปตรวจวันนั้นนะของที่ Dr.Jill เขาเอาให้ไปตรวจผิวหน้าเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าผิวหน้าเราพังขนาดไหน มันมีครบหมดเลยที่เขาบอกนะมี
ฝ้ากระจุดด่างดำ
ฝ้ากระจุดด่างดำมีพร้อมหมดทุกอย่างเลยได้เห็นใบหน้าของเราเรารู้สึกว่า เฮ้ย นี่มาอยู่บนใบหน้าเราเหรอ ก็เริ่มมีความกังวลแล้วครับว่าเอ้ยแล้วของ Dr.Jill เนี่ยจะเยียวยาเราได้เหรอเพราะมันเยอะขนาดนี้แต่ใช้ไปประมาณสัก2สัปดาห์นะครับ3สัปดาห์เริ่มรู้สึกว่าสิ่งหน้าที่เรามีจุดด่างดำมีฝ้าบางที่อย่างเงี้ยมันเริ่มกระจ่างมันเริ่มค่อยๆจางจางรู้สึกว่า รู้อย่างนี้ใช้มาตั้งนานแล้ว เราไปปิดกั้นไปอะไรก็รู้คือเป็นผู้ชายที่แบบ ไม่เอาเลยเรื่องพวกนี้ มีคนนู้นคนนี้เอาอะไรมาให้อย่างเนี้ยอย่างที่จะวิ่งวันที่17เนี่ย17พฤษภาที่จะออกวิ่งจากกรุงเทพไปอุบลเนี่ย โอ้โห ครีม
ประโคม
อะไรนะกันแดดกันนู่นกันนี่มากันเต็มเลยอยากจะเอามาให้อยากจะให้ไอ้นู่นนี่นะบอกว่าไม่เป็นไรครับผมมี
กันแดด
Dr.Jill เรียบร้อยแล้ว มันไม่ต้องดูแลตัวเองละ ถ้าเกิดเราปล่อยอย่างธรรมดาเดี๋ยวแก่ไปแก่วันเดี๋ยวคนอื่นเขาเอาไปกิน
ก็ไม่ดุนะคะ แค่แบบว่าแนะนำแล้วพูดบ่อยๆค่ะ ถ้ารำคาญเดี๋ยวก็น่าจะใช้เอง
ไม่ดูอะไรอ่ะไม่ใช้ใช่ไหมไม่ได้ใช้เดี๋ยว
<laughs> ไม่ ก็พยายามแบบว่าแนะนำอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ แต่ว่าพี่ไทยพอแต่สิ่งหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือให้เขาเห็นแล้วเขารู้สึกเองว่า มันเป็นยังไงหนึ่งเห็นปัญหาที่แท้จริงและสองพอใช้ไปแล้วอ่ะเห็นผลลัพธ์จากการที่หลายๆคนเข้ามาทักกับตัวเองนี่คือเขาเห็นเองว่าอ้าวมันดีขึ้นนี่คนนั้นคนนี้มาทักมาถามว่าใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยคือสิ่งที่เราทำให้เขาได้เห็นเองได้สัมผัสเองด้วย
ใช่ใช่